มีผู้ชายคนหนึ่ง แกรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอับโชค เจอแต่เรื่องที่ไม่ดี จะทำอะไรก็มีปัญหา จะไปซื้อตั๋วรถไฟนะก็ซื้อไม่ได้เพราะมันเต็ม ไม่มีที่นั่ง ขับรถ ไปศูนย์การค้าเจอที่จอดรถแต่ไม่ทันจะ ไปถึงก็ มีคนอื่น ตัดหน้าไปซะก่อน เลยไม่มีที่จอดรถ เวลาเข้าคิว ไอ้คิวคนอื่นนี่มันเคลื่อนเร็วเหลือเกินแต่คิวของตัวเองมันช้า คือรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะ มีแต่ปัญหา เวลาทำงานก็ได้งานที่ไม่ดีเงินเดือนก็ต่ำ มีลูกลูกก็ป่วย ลูกคนโต เรียกว่าชีวิตนี้นะมันมีแต่ เรียกว่าเคราะห์ก็ได้หรือโชคที่ไม่ดีแล้วก็มีความคิดแบบนี้ฝังใจนะ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ก็ป่วย หมอพ่อมีเนื้องอก ต้องไปผ่าเนื้องอกออก แต่ว่า เนื้องอกนั้นเป็นเนื้องอกที่ไม่ใช่มะเร็ง ระหว่างที่ฟื้นตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ปรากฏว่า ถูกลอตเตอรี่นะ ทั้งที่แกเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องว่าจะมีโชคดีนะแต่ว่าก็ยังซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ตอนที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ ก็พบว่าถูกลอตเตอรี่ สลากกินรวบ ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ทีเดียวนะ แต่แกไม่ ไม่กล้าให้ใครเนี่ย เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเมียหรือเพื่อน เพราะกลัวว่า ให้ไปขึ้นเงินแล้วเดี๋ยวก็ เก็บเอาไปขึ้นเงินเป็นของตัวเองบ้างละ หรือว่า ขึ้นเงินได้แล้วก็มีคนมาขโมยเอาไป หรือบางทีขโมยตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นเงินเลยขโมยเอาลอตเตอรี่ไป หรือถ้าไปขึ้นเงินแล้วก็พนักงาน ลอตเตอรี่ก็ไม่ซื่อ ไม่ให้เงินครบตามจำนวนหรือบางทีก็ยักยอกเอาลอตเตอรี่เป็นของตัวเอง ก็เลยไม่ยอมให้ใคร เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเลย แต่ลอตเตอรี่มันก็มีกำหนดการขึ้นเงินนะ ถ้าไม่ขึ้นเงินภายในวันนี้เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นโมฆะ สุดท้ายแกก็เลยต้องถอดสังขารไปขึ้นเงินด้วยตัวเอง ได้เงินมาแล้วนี่ก็บอกลูกบอกภรรยาว่าอย่าไปบอกใครนะ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาขโมยบ้างละหรือไม่กลัวว่ามีคนจะมาขอบ้างละ แกได้เงินมาก็เรียกว่า กังวลมากนะว่าเงินที่ ได้มาเนี่ยมันจะมีอันเป็นไปเพราะตัวเองเป็นคนโชคไม่ดี แม้จะฝากไว้ในธนาคารก็กลัว ธนาคารล่ม มีแต่ความวิตกกังวล และเนื่องจากแกกลัวว่าชีวิตแกหรือครอบครัวเนี่ยจะเจอปัญหาเจออุปสรรค ก็เลย ต้องหาทาง เก็บเงินเอาไว้เยอะๆ จึงทำงานหลาย หลายกะ ทำงานหลายอย่าง เหนื่อยเลยนะ กลับมาถึงบ้านนี่ก็เหนื่อยล้า ก็ทำงานนี้มาจนกระทั่งเกษียณ ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขมีแต่ความกังวล แล้วก็ทำงานเหนื่อย ตอนหลังเงินที่ได้ มาแล้วก็สะสมมาก็ เอามาซื้อบ้าน เป็นความฝันของแกเลยนะยังมีบ้านของเป็นของตัวเอง หลังเกษียณ แต่ซื้อบ้านมาแล้วก็ ยังไม่ยอมพักนะ เพราะ พอมีบ้านแล้วก็กลัว กลัวคนจะมาขโมยของในบ้านเพราะฉะนั้นก็ต้อง มีรั้วรอบขอบชิด ก็ต้องไปทำงาน เพื่อจะได้มีเงินมาซื้อรั้วมาทำรั้ว ทำรั้วเสร็จก็ยังไม่ได้พักนะเพราะว่า ยังกลัวคนจะมาขโมยของในบ้านก็เลยต้อง ไปหาเงินมาเพื่อ ติดตั้งสัญญาณ การขโมย ก็ต้องไปทำงาน งานเล็กงานน้อยก็เอา จะได้ มีเงินไปติดตั้งสัญญาณการขโมย เพราะกลัว กลัวคนจะมาขโมยของในบ้าน ติดตั้งเสร็จก็ยัง กลัวนะ กลัวขโมย ลูกเนี่ยชวนพ่อไปเที่ยว เพราะพ่อทำงานหนักมาตลอด แต่พ่อไม่กล้าออกจากบ้าน ว่าออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาขโมย นี่ขนาดมีรั้วรอบขอบชิดมีสัญญาณ การขโมยแล้วนะ ก็นั่งหงอยหงอยอยู่ในบ้านเนี่ยนะ ตอนหลังเนี่ยลูกก็ชวนขยันขยอยให้ไปเที่ยว พอลูกโตแล้วจะจะออกเงินพา พ่อแม่ไปเที่ยว เอ๊ก็ไม่ยอมนะ ลูกก็บอกว่าก็ไป จ้างคนมาเฝ้าบ้านเนี่ย แล้วก็ไปเที่ยวสักสี่ห้าวัน ตกใจมากเลย ทำงั้นได้ยังไง ไอ้คนเฝ้าบ้านเดี๋ยวมันขโมยของเราทำไง ก็เลยไม่ยอมไปไหน ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยจนแก่ พอจะตายเนี่ยก็ยังกังวลนะ เป็นห่วงลูกห่วงทรัพย์สมบัติ เรียกว่า ทั้งชีวิตของแกเนี่ยนะเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุขเพราะหนึ่งกังวลกลัวว่าจะเกิดเหตุร้าย นะ ไม่ใช่แค่ คนขโมยของในบ้านบางทีกลัวไฟไหม้ กลัวพายุกลัวน้ำท่วมก็เลยต้องอยู่เฝ้าบ้าน และสิ่งที่แกกลัวเนี่ยมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะหรือเกิดขึ้นก็เล็กน้อยมาก แต่ว่าก็ ฝังใจนะว่าเป็นคนโชคร้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย กลัวว่าจะเกิด เหตุร้ายอยู่ตลอดเวลาไม่ว่ากับ ครอบครัวกับงานการกับทรัพย์สินกับบ้าน เรือนของตัว และ แต่แกดีอย่างหนึ่งนะก็คือว่า ขยันทำงาน เพราะเชื่อว่าถ้ามีเงิน นะมันก็จะ ปัดเป่าปัญหาได้ มีเงินเพื่อ ป้องกันขโมยด้วยการทำรั้วรอบขอบชิดด้วยการ ทำสัญญาณการขโมย แทนที่จะไปบนบานศาลกล่าวนั้นก็ทำงานเพื่อจะมีเงิน สร้างความมั่นคงเพื่อได้ปัดเป่าปัญหาแต่ก็เหนื่อย แก่แล้วก็ไม่ยอมพัก เพราะว่าต้องหางาน ต้องทำงานจะได้มีเงิน มารับมือกับภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น ชีวิตทั้งชีวิตก็เลย เหนื่อยและไม่มีความสุข แต่ถามว่าที่เหนื่อยที่ไม่มีความสุขนี่เป็นเพราะโชคร้ายหรือเปล่า หรือเป็นเพราะความคิดความเชื่อของแกเอง แกเป็นคนชอบมองโลกในทางลบทางร้ายนะ แกก็เลยปักใจเชื่อเป็นคนที่อับโชค เข้าคิว คิวของตัวเองก็เคลื่อนช้ากว่าคนอื่น แต่แก อาจจะลืมมองไปว่า บางครั้งหรือบ่อยครั้งเนี่ยคิวของตัวเองแถวของตัวเองก็เคลื่อนเร็วกว่าแถวของคนอื่นนะ เวลาหาที่จอดรถก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีที่จอดรถเลยไอ้มีที่จอดรถก็มีหาที่จอดรถเจอก็มี แต่ ไม่เอามาใส่ใจ มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับช่วงแกหลายอย่างเช่นการมีภรรยาที่ดี ลูกถึงแม้ จะป่วยลูกคนโตแต่คนอื่นก็แข็งแรงแล้วก็ เรียนสูง บางคนก็เป็นหมอ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นของดีนะเรียกว่าเป็นโชคก็ได้แต่แกมองไม่เห็น แกเห็นแต่ สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะมองแต่ลบ พอมองลบจน เป็นนิสัยเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถจะมองเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ไอ้ตอนที่ป่วยเนี่ยนะนึกว่าเป็นมะเร็งปรากฏว่ามาเป็นเนื้องอกธรรมดา แกไม่มองนะว่านี่คือโชคนะ เรียกว่ามองข้ามไปเลย คนที่ เขามองบวกนี่เขาก็จะขอบคุณนะโอ้โชคดีนะที่เรา ไม่เป็นมะเร็งเนื้องอกเป็นเนื้องอกธรรมดา แต่แกไม่มองแบบนั้นนะ อะไรที่ดีเนี่ย แกมองข้ามไปเลย ไปเห็นแต่ที่ไม่ดี ซื้อตั๋วเนี่ย ก็ไม่ใช่บ่อยครั้งนะ ที่ ซื้อตั๋วไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นตั๋วหนังตั๋วรถ ไอ้ตอนที่ซื้อได้เนี่ย ก็ไม่เก็บเอามาไว้ในความทรงจำมองข้ามไปเลย ก็เลย เห็นแต่เรื่องร้ายๆแล้วก็ทำให้เกิดความวิตกกังวล สุดท้ายก็ เหนื่อยทั้งเหนื่อยตลอดชีวิตไม่มีความสุข คนที่มองลบเนี่ย ถ้าหากว่ามองติดลบไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่สามารถจะมองเห็นบวกได้เลยนะไม่สามารถจะมองเห็นหรือ รับรู้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้ เสร็จแล้วก็โทษว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนอับโชคชีวิตเนี่ยเหนื่อยล้า ต้องทำงานหนัก บางทีไปโทษโชคนะแต่ไม่ได้มองว่าเป็นเพราะความคิดความเชื่อของตัว หรือมุมมองที่มันเอาแต่มองติดลบ จนมองไม่เห็นบวกเลย แล้วก็ที่ จะเรียกว่าน่าเสียใจก็ได้คือว่าไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวมองลบ ก็เลยไม่รู้จักทักท้วงว่าไอ้ที่กลัวที่ระแวง อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ กลัวคนจะมาขโมยของในบ้าน กลัวจะมีไฟไหม้ ไม่ประมาทดีแล้วป้องกันนะดีแล้วแต่ไม่ใช่ เก็บเอามากังวล จนไม่มีความสุข แม้แต่ตายจนกระทั่งจะตายก็ยัง กลัวว่า ลูกก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีจะมีอันเป็นไป บางทีคนเราก็ไม่ไม่ตระหนักนะว่าไอ้ความทุกข์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยกับตัวเนี่ยมันไม่ใช่เพราะโชคไม่ดีนะแต่เป็นเพราะ มุมมองความคิดความเชื่อ ยิ่งเวลาเกิด เหตุร้ายขึ้นมา อย่างที่ใครๆเรียกว่าเป็นเคราะห์เนี่ย ถ้ามองแต่ลบนี่มันจะไม่สามารถจะมองเห็นว่า มีอะไรดีๆเกิดขึ้น อย่างที่เมื่อวานเนี่ยเล่าเนี่ย เล่าถึงคนหนุ่ม คนหนึ่ง ที่ต้องตัดขาเพราะ มีมะเร็งกระดูก เกิดขึ้นนะ ตัดขาตั้งแต่ เหนือหัวเข่าเลยนะ อันนี้เลยก็เรียกเป็นเคราะห์นะ แล้วหลายคนเนี่ยเวลาเจอแบบนี้เนี่ย จิตมันจะดิ่งลงไปในความทุกข์มากเลย เหมือนกับหนุ่มคนเนี้ยกราดเกรี้ยว ต่อต่อโลกต่อคนรอบข้าง เกลียดคนทั้งโลกนะ ที่ ไม่พิการเหมือนตัว แล้วก็ทำร้ายตัวเองกินเหล้าเล่นพนัน เสพยา ไม่เป็นอาเรียนหนังสือ เก็บตัว จนกระทั่ง วันหนึ่งได้มีโอกาสนะ ไป เยี่ยม คนที่ประสบเหตุคล้ายๆกับตัว เพราะอุบัติเหตุบ้างละตัดแขนตัดขา หรือคนที่ถูกไฟไหม้ คนที่มือขาดไปเพราะโดนระเบิด เนื่องจากเป็นคนที่ เข้าใจความรู้สึกของคนเหล่านี้ ก็เลยช่วยเยียวยา ช่วยให้กำลังใจคนเหล่านี้ จนกระทั่ง คนเหล่านี้นี่เขา มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป ไอ้หนุ่มคนนี้แกรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ความกลาดเกลี้ยวหายไปยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้น สุดท้ายก็รู้สึกนะว่าไอ้การที่ตัวเองเนี่ย พิการเสียขาเนี่ย มันก็มีประโยชน์นะ เพราะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถจะไปช่วยคนอื่นได้เพราะว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนเดียวหรือน้อยคนนะที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ประสบภัยเหล่านั้น หมอก็ไม่เข้าใจ พยาบาลก็ไม่เข้าใจพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ แนะนำอะไรไปก็ไม่รู้ตัวเองก็โกรธนะโกรธคนเหล่านี้ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปแนะนำงั้นได้ยังไง แต่พอตัวเองไปพูดคุยกับคนเหล่านี้ เนื่องจาก เป็นคนที่ประสบ เหตุการณ์เดียวกัน คุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกัน ก็เลยมีความสุขนะที่รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยคน แต่ก่อนเนี่ยมองว่าร่างกายตัวเองเนี่ยเหมือนกับ แจกันที่แตกร้าว ไม่มีประโยชน์แล้วเก็บน้ำไม่ได้ แต่ตอนหลัง พอได้เห็นภาพที่ตัวเองเคยเขียน เดี๋ยวก็เพิ่มสีเข้าไปนะเป็นสีเหลือง ตรงรอยแตกนี่แหละ มีสีเหลืองกระจายออกมาจากรอยแตก ไปจนสุดขอบกระดาษเลยสีแล้ว หลายเส้นเลย เหมือนกับประกายแสง แล้วแกก็บอกเนี่ย ชี้ไปที่รอยแตกเนี่ยนะว่าเนี่ย ตรงนี้แหละนะ ที่มันมีแสงสว่างลอดออกมา อันนี้เราเปลี่ยนจาก การมองว่าพิการเนี่ยความพิการที่เป็นเคราะห์ มองว่า มันกลายเป็นประโยชน์หรือรู้จักหาประโยชน์จากมัน ไอ้มุมมองแบบนี้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ นอกจากไม่มัวแต่มองลบ รู้จักมองบวกแล้วเนี่ย ไอ้การที่มอง เห็นภัยเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มองแต่ว่าเป็นเคราะห์ แต่ว่ามันมีประโยชน์ ความพิการนี่ก็มีประโยชน์ ถึงพิการก็ยังเป็นคนที่ยังมีความภาคภูมิใจที่ยังมีความสุขได้ นี่เรียกว่าหลุดพ้นจากความทุกข์นะเพราะว่าสามารถจะ มองเห็น ประโยชน์หรือสิ่งดีๆ ที่ความพิการมอบให้ อันนี้ก็มองยากนะเพราะคนเราเวลาเจอเหตุร้ายเนี่ย สูญเสียอวัยวะ สูญเสียคนรักสูญเสียทรัพย์เนี่ยมันง่ายที่จะจมดิ่งลงไปในความทุกข์ แต่ถ้าหากว่ามีสติ นะหรือมีคนที่แนะนำดีๆก็สามารถจะมองเห็นประโยชน์ที่ได้จากสิ่งเหล่านี้ จากเคราะห์กลายเป็นโชคจากร้ายกลายเป็นดี สิ่งที่ยากอีกอย่างนึงนะคือเวลามีความทุกข์เนี่ยคนเรามักจะมอง หรือเพ่งโทษคนอื่น น้อยคนนะที่จะหันมา มองว่า จริงๆปัญหาอยู่ที่ตัวเอง อันนี้เราต้องรู้จักมองตรงนี้บ้างนะเพราะว่าความทุกข์เนี่ย ทุกข์กายก็เรื่องนึงนะแต่ถ้าเป็นทุกข์ใจแล้วเนี่ย ร่างของความทุกข์เนี่ยมันมันไม่อยู่ที่คนอื่นนะ มันอยู่ที่ตัวเอง ตรงนี้คนที่ชอบเพ่งโทษคนอื่นยากที่จะมองยากที่จะยอมรับได้ ว่าจริงๆแล้วเหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ตัวเอง เวลาถูกต่อว่าด่าทอแล้วโกรธนะ ก็ธรรมดานะก็มักจะมองว่าเนี่ยเป็นเพราะคนอื่นทำให้ฉันทุกข์ แต่น้อยคนนะที่จะมองว่า เหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ใจตัวเอง และถ้าไม่มองตรงนี้เนี่ยนะ มันก็ยากนะที่จะมีความสุขได้เพราะว่า ไอ้เสียงต่อว่าด่าทอเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น เมื่อเจอแล้วเนี่ยเราจะจมอยู่ในความทุกข์ความโกรธหรือว่า เราจะ รักษาใจให้เป็นปกติได้ มันก็ยากนะ เวลาโกรธ เพราะมีคนมาด่าว่าเนี่ย มันจะมองได้ไงว่า เหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา แต่จริงแล้วเนี่ยที่เราทุกข์เนี่ยถ้าดูดีๆเป็นเพราะเราถือนะ เป็นเพราะมีความยึดถือในใจ ยึดถือเนี่ยอาจจะเป็นการถือคำพูดของเขา ยึดถือการกระทำของเขา หรือว่ายึดถือในหน้าตาของตัวเอง ถ้าใครทำอะไรเราไม่ถือนะเราไม่ทุกข์นะ เด็กมาว่าเราเนี่ย เราก็หัวเราะ เพราะเราไม่ถือ บางทีเรา กำลังซื้อของอยู่กำลังดูของอยู่ดีๆ ตรงห้างก็มีคนมาชนเรา วินาทีแรกเราโกรธมากเลยนะเพราะเราเซถลาเลย แต่ทันทีที่เราหัน หน้าไปดูว่าใครมาชนนี่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนตาบอด เราไม่โกรธเลยหายโกรธเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่ถือ บางทีเขาอาจจะเป็นคนเมาด้วยด้วยซ้ำเราไม่ไม่โกรธเพราะเราไม่ถือ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเมาหรือคนตาบอดนะ ถ้าเราฝึกจิตดีๆเรา ก็สามารถจะไม่ถือกับคำพูดเหล่านี้ได้ เมื่อสักสี่สิบห้าสิบปีก่อนเนี่ยมีหนุ่มคนหนึ่งเรียนจบม สาม บ้านอยู่แถวสุราษฎร์ชัยยา เรียนจบแล้วก็ พ่อไม่อยากให้มาเรียนต่อที่กรุงเทพ ก็เลย ให้อยู่บ้าน ตอนหลังคิดว่าอยู่บ้านไม่ค่อยดีนะให้ไปอยู่กับอาจารย์พุทธทาสดีกว่า ไปให้ท่านใช้ไปเรียนจากท่าน อาจารย์พุทธทาสเนี่ยพอเด็กคนนี้มาขออยู่เนี่ยท่านก็บอกเนี่ย ท่านเห็นว่าเป็นคนชอบก่อสร้างก็เลยไปให้ไปเป็นลูกมือ ในช่างที่กำลังก่อสร้างอาคารที่สวนโมก มีวันหนึ่งเนี่ยเด็กคนนี้ ที่จริงก็วัยรุ่นแล้วนะไม่ใช่เด็ก ส่งไม้ ให้กับนายช่างไม่ทันไม่ทันใจนายช่างนายช่างก็ด่า ด่าไอ้ห่า มันก็ตกใจมากแล้วก็เสียใจมากเลยนะ ทั้งโกรธทั้งเสียใจร้องไห้เลยนะเพราะไม่เคยมีใครเนี่ยด่าแบบนี้ แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาละไม่ทำแล้ว แล้วก็จะไม่อยู่สวนโมกข์ด้วย ไปหาอาจารย์พุทธทาส กราบนะแล้วก็บอกว่า ผมจะไม่อยู่แล้วครับ อ้าวทำไมล่ะ นายช่างด่าผมครับ ด่าว่าอะไร ด่าว่าไอ้ห่าครับ อาจารย์พุทธทาสพอที่ท่านก็บอกเลยโอ้ย จะเจ็บอะไรนะแค่ไอ้ห่า กับเรามันยังด่าแม่เลย อาจารย์พุทธทาสนี่โดนนะนายช่างด่าแม่นะ แต่ท่านไม่โกรธเลย นี่ขนาดท่านเป็นพระแล้วก็อายุมากเลย ท่านไม่โกรธเพราะอะไรท่านไม่ถือ ไม่ถือคนแบบนี้จะพูดอะไรไปไม่เอามาเป็นสาระ อีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในหน้าตาเท่าไหร่ด้วย อันนี้มันชี้เห็นเลยนะว่าโกรธหรือไม่โกรธหรือทุกข์หรือไม่ทุกข์เนี่ยไม่อยู่ที่คำพูดของใคร แต่มีที่ใจของเรา ว่ามีความยึดถือ ในการกระทำและคำพูดของคนคนนั้นมากแค่ไหน และที่สำคัญคือยึดถือในหน้าตาของตัวไหม หรือว่ามีความยึดถือในตัวกูมากแค่ไหน น้อยคนจะมองเห็นนะว่าที่เราโกรธที่เราทุกข์เนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นเพราะใจของเราแต่เป็นเพราะ มันไม่ใช่เป็นเพราะคนอื่นแต่เป็นเพราะใจของเรา แต่ถ้าเราหมั่นเฝ้ามองดูใจของเรานะมันจะเห็นเลยนะว่าเนี่ย ไม่ใช่เพราะคำต่อว่าด่าทอ แต่รวมถึงเหตุร้ายอย่างอื่นเช่นความสูญเสีย ในความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดเพราะ มีใครมา ต่อว่าเราด่าเราหรือเพราะมาเอาทรัพย์สมบัติอะไรของเราไปแต่เป็นเพราะ ความยึดถือ สูญเสียทรัพย์เนี่ยถ้าเราไม่ยึดถือในทรัพย์นั้นก็ไม่เศร้าไม่เสียใจนะ เพราะในวิธีที่จะแก้ทุกข์ที่ดีที่สุดคือมาแก้ที่ใจของเรา จัดการกับภายนอกก็ดีนะแต่ว่าอย่าลืมจัดการที่ใจของเรา พูดถึง ชายคนที่เล่าตั้งแต่แรกเนี่ย แล้วก็แกกลัวว่าทรัพย์สมบัติจะถูกโจรมาขโมย แกก็เลยไปทำงานหาเงินเพื่อมาสร้างรั้วรอบขอบชิดมาติดตั้งสัญญาณอันตราย แกคิดแต่จะแก้แก้ทุกข์ด้วยการ จัดการกับสิ่งภายนอก ซึ่งต้องอาศัยเงิน ซึ่งก็หมายถึงการทำงาน เพราะอะไรเพราะแกคิดว่าถ้าสูญเสียไป สูญเสียทรัพย์ก็จะทุกข์ก็จะเสียใจ แต่ที่จริง ในการสูญเสียทรัพย์ไม่ทำให้เราทุกข์นะ แต่ที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดในทรัพย์ ว่าเป็นของเราของเรา ถ้าลองแก้ลองแก้ที่ใจบ้างว่าเออใครเขาจะขโมยไปก็ช่างมัน อย่างน้อยฉันก็มีเวลาที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าง หรือว่าไม่ต้องทำงานหนักก็ได้ ทำใจว่ามันจะขโมยก็ขโมยไป เรียกว่าปล่อยวางในทรัพย์ อันนี้ก็มีความสุขได้นะ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยการทำงานหนัก ไม่ใช่ว่า จะต้องหาทางป้องกันไม่ให้คนมาขโมยทรัพย์สมบัติเสมอไป มันต้องทำที่ใจด้วยแก้ที่ใจก็คือว่าไม่ยึดว่า ทรัพย์นั้นเป็นของเรา เพราะพอเราไปยึดว่าทรัพย์เป็นของเรานี่เราเป็นของมันเลยนะ อย่างกรณีเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าแกไปยึดว่าบ้านเนี่ยเป็นของแก สุดท้ายแกก็เป็นของบ้านไปเลย ไม่ไปไหนเลยเฝ้าแต่บ้าน นะ บ้านมันควรจะรับใช้เรานะแต่ว่า ชายคนนี้นี่รับใช้บ้านนะ เฝ้าบ้าน จนตายคาบ้านเลย อันนี้พอไปยึดว่าบ้านเป็นของเราหรือบ้านเป็นของกู แต่ว่ากลายเป็นว่ากูก็เป็นของบ้านไปซะแล้ว เพราะนั้นต้องทำงานหาเงินทำงานเหนื่อย เพื่อที่จะ ปกปักรักษาบ้านนี้เอาไว้ รวมทั้งทรัพย์สมบัติทรัพย์สิ่งของด้วย แล้วก็ไม่ยอมไปไหน ถ้าว่าลองฝึกใจสักหน่อยว่าเออ เราก็พยายามป้องกันไม่ให้ ทรัพย์สมบัติถูกขโมยแต่ถ้ามันจะถูกขโมยไปก็ไม่เป็นไรช่างมัน ปล่อยวางซะบ้าง มันก็จะสุขได้นะ ไม่ใช่ว่าเราเราทุกข์เพราะสูญเสียทรัพย์ แต่ทุกข์เพราะไปยึดในทรัพย์นั้นต่างหากอันนี้คือสิ่งที่คนไม่ได้มอง ก็จะไปแก้ที่นอกตัว ไปจัดการกับสิ่งภายนอกจะลืมจัดการหรือแก้ที่ใจของตัว นั้นต้องมองให้เป็นนะเห็นให้ได้นะว่า เหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันไม่อยู่ที่คนอื่น นะถ้าเป็นทุกข์ใจและเหตุทุกข์สุดท้ายก็อยู่ที่ใจเรา ถ้าอยากจะทุกข์ให้น้อยลงก็ต้องมาแก้ที่ใจของเรา ในส่วนจัดการกับสิ่งภายนอกก็ทำแต่ว่าไม่ใช่เรื่องหลัก และเนี่ยคือเป็นงานของนักปฏิบัติธรรมเลยรวมทั้งนักบวชด้วย ต้องทำให้ได้ถึงตรงนี้นะไม่งั้นมันก็ ธรรมะที่เรา